ฮึบอ้าวผิดด้าน นี่ครับผมบอกเลยว่าหูฟัง ไอ อี เอ็ม ในช่วงราคา สองพัน ต้นๆ ไม่มีใครเกินตัวนี้นะครับ กับ Truthear x Crinacle Zero Red มาดูที่ตัวบอดี้กันก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่าลักษณะทุกอย่างนะครับก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น Blue Version เลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัว Face Plate เนี่ยก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีลวดลายที่สวยงามนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนเงาเงาใสๆลงไปแล้วเราพื้นหลังด้านในก็จะเป็นสีแดงที่มีลวดลายแบบสวยงามมากๆนะครับ ในขณะที่ตัว shell ด้านในเองนะครับก็ถึงแม้ว่าจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบ transparent นะครับคือเราสามารถที่จะมองเห็นตัว driver ข้างในได้อยู่บางส่วนนะครับถ้าเกิดโดนแสงเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเออมันสามารถมองทะลุเข้าไปได้นะฮะแล้วก็บริเวณนี้นะครับก็จะมีส่วนที่เขาสกรีนเอาไว้ด้วยนะครับว่าเป็นชื่อแบรนด์ของเขาก็คือ Truthear นั่นเองครับก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นสวยงามทีเดียวครับตัวหูฟังนะครับก็จะเป็นทรงแบบ ไอ อี เอ็ม ปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่ยังไม่เคยลองตัวที่เป็น Blue Version หรือว่าตัว Red มาก่อนนะครับก็อยากจะให้ดูข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าตัวบริเวณท่อนำเสียงของเขาเนี่ยนะครับมันจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มันจะยื่นออกมาพอประมาณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีใบหูที่เป็นแบบค่อนข้างเล็กอะไรแบบนี้นะครับอาจจะต้องลองเปลี่ยนตัวจุกดูก่อนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดลองเปลี่ยนจุกที่เขาให้มาแล้วเนี่ยนะครับยังไม่พอดีหรือว่ารู้สึกอึดอัดอยู่ลองเปลี่ยนเป็นจุก Spinfit ตัว ซี พี ห้าร้อย ดูก็ได้นะครับผมว่ามันก็จะช่วยให้ใส่สบายยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะฮะที่ใช้หูฟัง ไอ อี เอ็ม โดยปกติทั่วไปได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัว Red Version ตัวนี้ได้สบายๆนะครับซึ่งการสวมใส่ของเขาเนี่ยเอาจริงถ้าอย่างของผมอย่างเงี้ยผมใส่หูฟัง ไอ อี เอ็ม ได้ปกติอยู่แล้วนะครับมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดแต่อย่างใดนะครับก็ใส่ได้พอดีเลยไม่มีส่วนไหนที่มันเข้าไปทิ่มแทงให้รู้สึกเจ็บหรือว่าอึดอัดเลยนะครับอันนี้ถือว่าสอบผ่านสบายๆนะครับทีนี้นะครับมาดูที่ตัวสายกันบ้างนะครับตัวสายของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบ ทู pin นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นตัวสายเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นตัวทองแดงชุบเงินนะครับถักมาค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับมีความหนาแล้วก็แข็งแรงดีนะฮะตัวแจ็คก็จะเป็นแบบแจ็คมาตรฐานนะครับเป็น สามจุดห้า มิลนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบ L type นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวสเปคของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็น driver จำนวน สอง ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าจะเป็น Dual Dynamic นะครับก็คือจะใช้เป็น Dynamic ขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับหนึ่งตัวนะครับในการคุมย่านเสียงต่ำนั่นเองนะครับแล้วก็ Dynamic ขนาด เจ็ดจุดแปดมิลลิเมตรนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะคุมในย่านเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงนะฮะ ส่วนใครที่กังวลว่าเวลาเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยมันจะขับยากหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะเพราะว่ามันขับง่ายมากๆนะครับค่าโอห์มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า โอห์มเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่าความไวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดี บี นะครับถือว่าขับง่ายมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากจะเอาไปใช้งานกับ ดี เอ ซี Amp เนาะเพราะในยุคสมัยนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะมีตัว ดี เอ ซี Amp ต่อสมาร์ทโฟนต่อคอมหรือไม่ก็ เป็น DAC Amp แบบ bluetooth ไร้สายอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้ากังวลว่ามันขับง่ายแล้วมันจะมีเสียง hiss เสียง noise floor ต่างๆครับเวลาไปใช้กับแอมที่มีแรงขับสูงๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าทางแบรนด์ Truthear นะครับเขาก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับเพิ่มโอห์มมาให้นะครับอีก สิบ โอห์มด้วยกันนะครับเวลาที่ใช้งานก็เอามาเชื่อมต่อกับตัวแจ็คตรงนี้ปกตินะครับแล้วก็ไปต่อกับ headphone amp ได้เลยนะฮะจะทำให้เราสามารถเร่งเสียงได้เต็มที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีพวก noise floor หรือว่าเสียง hiss ต่างๆ ให้เห็นแน่นอนครับ ในส่วนของแนวเสียงก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนเนาะจาก Blue Version อยู่ประมาณนึงเลยนะครับก็คือต้องเท้าความก่อนว่าตัว Blue Version เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เน้นเบสมากกว่านะครับก็คือตัวเบสเขาจะมีมวลที่ใหญ่ Impact แรงปะทะเยอะกว่า เสียงกลางเนี่ยเขาจะติดอุ่นๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีความ color หน่อยนะครับเวลาที่มาฟังเทียบกับตัวที่เป็น Red Version แล้วเนี่ยตัวนี้จะมีความแตกต่างแบบชัดเจนฟังออกง่ายเลยนะครับเพราะว่าตัว Red Version เนี่ยมีการปรับจูนเสียงให้มีความ balance ดีขึ้นนะครับก็คือเขาจะลดตัวมวลเบสแล้วก็แรงปะทะลงนะครับให้มันมีความกระชับขึ้นตอบสนองได้ไวขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าพอลดลงไปแล้วเนี่ยเบสมันจะบางหรือว่าแทบไม่รู้สึกเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็ยังถือว่ามีเบสที่ให้ Impact ที่ดีชัดเจนอยู่นะครับฟังสนุกได้นะฮะแต่ข้อดีของการที่ปรับมวลเบสให้มันลดลงก็คือมันจะไม่ไปชิดกับเสียงกลางครับเสียงกลางเนี่ยมันก็จะมีความเปิดเผยคมชัดขึ้นนะครับโดยเฉพาะกับเสียงนักร้องเนี่ยทำให้มีความได้ยินรายละเอียดคำร้องต่างๆ ได้มากขึ้น แล้วก็ไม่ถูกเสียงชิ้นดนตรีอื่นๆกลบไปนั่นเองนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการแบบเบสเยอะนะฮะส่วนย่านเสียงสูงนะครับก็จะเป็นเสียงสูงที่ฟังได้ง่ายขึ้นนะครับมีความชัดเจนในแบบที่พอดีมากๆนะครับแล้วก็การตอบสนองในเรื่องของขอบเสียงต่างๆเนี่ยมีการเก็บได้ดีขึ้นทำให้เวลาฟังโทนแบบโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับมันฟังได้นานฟังได้ สนุกขึ้นนะครับแล้วก็การแยกแยะมิติเสียงต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าเดิมมากนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราฟังทิศทางของเสียงเนี่ยนะครับมันจะมีทิศทางที่แม่นยำนะครับเสียงจากทางซ้ายทางขวาเนี่ยสามารถแยกกันได้เด็ดขาดมากขึ้นนะครับก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราถึงเห็นยูทูบเบอร์สายเกมหลายๆคนครับใช้เจ้าตัว Red Version อันนี้ไปเล่นเกมนะครับเพราะว่ามันสามารถแยกแยะตำแหน่งได้ดีมากกว่าเดิมนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหูฟังตัว Red Version ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่คุ้มค่าน่าเล่นมากๆนะครับยิ่งถ้าเกิดใครที่มีสายอัปเกรดอยู่แล้วนะครับก็สามารถเอามาเปลี่ยนเข้าไปใช้งานกับตัว Red Version ตัวนี้ได้เลยนะครับเสียงก็จะไปได้ไกลเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีสายอัปเกรดอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ลองฟังเดิมๆดูก่อนก็ได้นะครับเพราะเดิมๆเนี่ยผมก็ถือว่าดีแล้วคุ้มค่าในราคา สองพัน ต้นๆแบบนี้แล้วนะครับตัวนี้นะครับจะมี demo ให้ทดลองฟังนะครับอยู่ที่สาขาสยามพารากอนนะครับแล้วก็สเตเดียมวันนะครับสองที่เลยนะครับส่วนราคาก็แน่นอนครับอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาหูฟัง ไอ อี เอ็ม เนาะในช่วงราคาแบบ สองพัน นิดๆแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าตัวนี้คือหูฟังรุ่นที่ดีและน่าเล่นมากๆของปีนี้เลยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Truthear x Crinacle Zero Red Version นะครับ